ครับ ด้านขวามือผมนี่เป็นรวงข้าวจากนาผมเองซึ่งเป็นนาดำและนี่คือด้านซ้ายมือนี่เป็นรวง นาหว่านจากแปลงนาข้างเคียงครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ความสมบูรณ์และความยาวนั้น ท่านดูกันเองนะครับ
อันนี้เป็นแปลงนาดำที่ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวด้วยนะครับ
ครับผม
ก็หลายคนเนี่ยกลัวว่าข้าวขาดน้ำแล้วเมล็ดจะลีบ
ใช่ วันนี้เราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เมล็ดข้าวที่ทำนาเปียกสลับแห้งนั้น มีเม็ด เต็มยันโคนรวง ซึ่งในนาหว่านปกติที่ชาวนาทำกันอยู่นั้น มีลีบ ตั้งแต่โคน ลงไปอย่างน้อย5เมล็ดต่อหนึ่งตะแงะ ซึ่งจะได้เมล็ดแค่ทางปลายไม่กี่เมล็ด แต่สำหรับนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวและใช้วิธีการดำ เมล็ดเต็ม ซึ่งเป็นการลดการสูญเสีย ที่เราเสียเวลามา เราได้ข้าว เกือบ 100%